เรากลับมาแบบ Pet Sim ต่อทุกคนเหลือเวลาประมาณ1วันนะทางแบบ Pet Sim ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาแล้ว ผ่านมาทั้งหมดเมื่อวานพี่อัดคลิปไปแล้วก็ลงคลิปแล้วก็วันนี้ผ่านไป1วันพี่ทุกคนคิดว่าพี่สุ่มฮิวได้หมดกี่ตัวพี่สุ่มฮิวได้เพิ่มอีกประมาณกี่ตัวเอ่ย1ตัวทุกคนมีเจ้าฮิวรามะแค่ตัวเดียวเท่านั้น1ตัวใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย24ชั่วโมงแล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้ส่วนลด20 บาทต่อครั้งแล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะจะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี4ชั่วโมงทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย พี่บอกตรงๆเลยนะว่าถ้าสมมติมีอีเวนต์เข้ามาเนี่ยคือพี่สุ่มฮิวแทบจะไม่ค่อยได้นะแต่ถ้าสมมติเป็นแบบว่าเป็นอัปเดตแบบวัวปกติเนี่ยคือพี่จะสุ่มฮิวได้เยอะมากโนนประมาณ8ตัวต่ออาทิตย์อะ แต่ถ้าเป็นอีเวนต์นี่ ต่ำๆสุดที่พี่สุ่มได้ก็แทบจะ1ตัวมั้งถ้าต่ำสุดที่พี่สุ่มได้นะทีนี้สุ่มฮิวได้3ตัวเอาเข้ามาก่อนแล้วกันฮิว3ตัว เฮลิคอปเตอร์1ไอ้นี่1ตัวลาม่า1ตัวโอเค3ตัวเองเหรอมา เราขาดอีกกี่ตัว3 6ตัวเหรอขาดอีก6ตัวจะไปซื้อฮิวมาดีไหมอ่ะ6ตัวก็หมดไปเยอะทุกคนอาทิตย์หน้าเราอาจจะได้แจกฮิวแค่ประมาณ ตัวหนึ่งมั้งไม่ก็3ตัวถ้ารวมกับกิจกรรมลับแล้วก็กิจกรรมปกติด้วยนะอ่ะวันนี้ถึงเวลาที่ต้องแจกฮิวแล้วใช่ไหมอาทิตย์แล้วคือพี่สุ่มฮิวได้ทั้งหมดประมาณ8ตัวแจมตัวอะไรดี เจ้า robber beaver ก็น่าสนใจนะแล้วก็เจ้าฮิวไอฮันไอ honey badger ก็ไม่เลวเหมือนกัน งานพี่แจกเป็น2ทีแล้วกันเอาขึ้นไปเลยครับพี่น้อง อ่ะฮะ โอเคงั้นก็สำหรับใครที่ได้เจ้าฮิว2ตัวนี้ไปนะให้ทุกคนนะลงชื่อมาที่นี้เท่านั้นนะอย่าลืมการเสพเลขคอมเมนต์คอมเมนต์เราทุกคนเลยแล้วก็อย่าลงชื่อซ้ำนนถ้าสมมติพี่เจอพี่ขออนุญาตคอมเมนต์นั้นทิ้งเลยแล้วกันนะการแจกฮิวผ่านไปวันนี้ไม่มีอะไรทุกคนพี่จะมาสุ่มกุญแจที่เหลือจากไอ้ที่พี่ฟาร์มไว้ประมาณ 4-5 วันที่แล้วอ่ะ รวมมาหน่อยสิแล้วก็พี่จะเข้าไปใน Trading Plaza ด้วยเพื่อไปซื้อฮิวมาแจกใน stream อีก1ตัว อ่ะอันนี้ โอเคหมดยัง หมดแล้วอ่ะสุ่มก่อนไปหนึ่ง booster เรียบร้อย boost มาแล้วก็อันนี้ boost หนึ่ง สมุดเปลี่ยนโอเคอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนละเพื่อได้ฮิวเพิ่ม <laughs> เปิดมา เกลือเกลือพี่เสียงโคตรดังเลยอ่ะ6ดอกท้าย โอ้โหไป เทควัวกันต่อ อัปเดตหน้าพี่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเป็นไอ้ Squid Game Part 2หรือเปล่าถ้าเป็น Part 2อาจจะมีแบบเหมือนไอ้ภาค2 Squid Game ทุกคนอาจจะมีเพิ่มมินิเกมที่มันเป็นวงกลมเข้ามาอะไรประมาณนี้หรือมั้ง อ่ะเปิดมา โอ้โหไม่คิดจะให้ฮิวพี่เลยเหรอ ขอฮิวหน่อยเร็วฮิวสักตัวหนึ่ง10 ดอกสุดท้ายเกลือเกลือแล้วก็ไอ้กล่องกิฟต์ที่พี่เพิ่งได้มาก็คืออันนี้ทุกคนเพชรเกมอะลองเปิดดู8 กล่อง มีฮิวในนั้นอะ ขอฮิวหน่อยดิ เปิดแค่18 กล่องมันคงจะได้หรอมั้งอ่ะไปทุกคนสปาโวกันต่อหลักๆถ้าจะเป็นฮิวจากกล่องกิฟต์พี่ว่าราคามันน่าจะถูกหรือมั้งเดี๋ยวพี่ค่อยไปหาซื้อดูถ้าสมมติมันราคาประมาณสัก30M นี่เดี๋ยวพี่ค่อยซื้อแล้วกันนะอ่ะ กล่องสุดท้ายมา เปิดได้หมดเลยฮิวหนึ่งตัวเร็วๆออกยากออกเย็นจังเลยฮะ อ่ะไปทุกคนเทที่มาซ่าดีกว่ามีฮิวในน่าสนใจไหมอ่ะไทนิกตอนนี้เหลืออะไรละ6.5หรอพี่กะว่าจะเก็บ gem เพื่อซื้อไอ้ไทนิกช่วงไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอู้ราคาถูกจัดอ่ะ ไอ้ไทนิกไอ้ปาร์ตี้อ่ะโอสตรอเบอรี่ก็น่าสนใจแมวนี่ก็เหมือนกันไอ้เจ้ากาดโดมินัสเหลือประมาณ8หรอ มีทั้งหมดประมาณ 5,000 มีทั้งหมดประมาณ500กว่าตัวทุกคน มีฮิวเนี่ยน่าสนใจไหมอ่ะมีเปล่า อันนี้แหละ Holiday เจ้าแบร์เซอร์เกอร์ราคา27หรอวะเฮ้ยทำไมราคามัน มันเป็นฮิวจากไอในกล่องปะ ใช่ไหม ถ้าพี่จำไม่ผิดนะซื้อมาเผื่อหน่อยแล้วกันอะซื้อมา27แล้วเจ้าโดมินัสมันเท่าไหร่วะเป็นหนึ่งนะขอดูก่อนมันมีโดมินัสกับอีกตัวหนึ่งที่พี่จะซื้อไอ ที่มันอยู่ในกล่องกิฟต์อะทุกคน โดมินัสการ์ดใช่ไหมตัวนี้ปะ27หรอเฮ้ยทำไมราคาถูกจัง23ดิ24เอามา ซื้อมาเลย เอาไว้แจกใน stream ทุกคนส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือไอ้เจ้า Player Corgi 20เหรอวะหูราคาถูกเวอร์ว่าแล้วว่าตัวละครที่อยู่ในกล่อง gift คือมันจะราคาถูกทุกคน20เอามาไอ้เจ้าฮิวเดมันนะพี่ว่าเอาไปแจกใน stream แล้วกันส่วนไอ้เจ้าฮิวแบร์เซอร์เกอร์กับไอ้เจ้าฮิว Player Corgi ที่รวมไว้ในฮิวในที่นี้แล้วกันนะอ่ะประมาณนี้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สวยไปเลยฮะ